ผมบอกเลยว่าทุกวันนี้ทั้งตัวผมแทบจะไม่มีอะไรเป็นของผมเลยครับ แฟนคลับทั้งนั้นขอด้วยครับ ผมไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่าครับ ล็อกล็อกอูเหรอครับหรือว่าโลคู <laughs> ทุกคนอย่าบูลลี่ผมนะ นี่ ลายพรางมาเชียว อยากเข้าป่าเลยครับ มันคืออะไรเนี่ย มันคือกางเกงครับทุกคน ดูฮะ คือกางเกงลายทหารนะครับนี่มีแถบแดงๆด้วย อุ้ย เขามีซิปตรงข้างๆด้วยอ่ะคือยังไงอ่ะ คือเราลูดได้ถึงข้างบนเลยเหรอ ดูฮะนี่ เดี๋ยวผมจะกลายเป็นคนใส่กางเกงแบบขาแหวกๆเลยครับผมบอกเลยว่าไม่ได้มีแต่ผู้หญิงที่ทำนะครับนี่เดี๋ยวผมจะแหวกถึงนี่เลยดู นี่ขากางเกงนะครับขากางเกง เฮ้ เซ็กซี่ครับ ผมต้องอ่านเมนบ้าง พี่วันศุกร์ที่แล้วเจอนะคะแต่ไม่ได้ทักเลยอดเลยค่ะโอ้ไม่เป็นไรครับเจอข้างนอกทักได้ครับ ขอบคุณนะครับที่ชมผมครับ <laughs> ขอบคุณครับ มันจะเซ็กซี่อะไรเนี่ยเซ็กซี่เป็นนะ ใช่ครับมันจะเซ็กซี่ครับ จะแหวกเลยครับ มีอะไรอีกมีอะไรอีก คือจริงๆแล้วอ่ะหลักๆจะเป็นแบบ เสื้อผ้านะครับแล้วก็มีนาฬิกาแล้วก็นี่ฮะ มันจะมีเป็นพวงมาลัยช่อดอกไม้เงินทองครับ ผมไม่รู้ผมตั้งกล้องเบี้ยวหรือเปล่านะคือ ถ้ามันเบี้ยวทุกคนเมนได้นะครับ ใส่เกงช้างด้วยนี่ นี่ครับ ผมได้ตังค์มาเติมเกมแล้วครับทุกคน เนี่ยเต็มที่นอนผมไปหมดเลย ผมต้องหาก่อนว่าผมขาดตกบกพร่องอะไรไปหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ทุกคนรีบกันไหมทุกคนยังไม่ออกใช่ไหม ผมว่ามันขาดอะไรสักอย่างอะ ถ้าผมว่าผมหยิบมาครบแล้วนะ อืม โอเคผมคิดว่าครบแล้ว เนี่ยแล้วก็มีพวกนี้ฮะ ช่อดอกไม้เงินเล็กๆน้อยๆฮะ สำหรับวาเลนไทน์ มีคนบอกร้องเพลงให้ฟังหน่อย นี่อาชิบอกแบ่งบ้างสิคะ โหคุณเปิดร้านกาแฟเนี่ยคุณต้องแบ่งผมใช้นะอาชิ ผมหยิบกีตาร์ก่อน จึ๊บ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  โย่เป็นนี่คือเสียงจากเด็กวัด ขอตังค์หน่อยครับ เอาเท่าไหร่ดีครับ ผมไลฟ์มีแต่คนขอตังค์ครับตอนนี้ โหวตบูมเบอร์อะไรคะ เอาเบอร์ไหนครับ เบอร์บัญชีไหมฮะ ตายละ เสียงพูดหล่อมากหุยเนี่ย มีแต่คนคิดว่า มีแต่คนคิดว่าผมเก๊กเสียง แบบว่าเพื่อนที่มหาลัยก็พูดว่าผมแบบชอบชอบเก๊กเสียง แต่ว่าคือผมไม่ได้เก๊กนะ ผมพยายามพูดแบบแบบปกติแล้ว โอ้จะร้องเพลงฝันไปหรือเปล่า เออคืออะไรครับ feel แฟนเวอร์ชันลูกทุ่งค่ะหุยคุณจะท้าผม ชาเลตคุณจะท้าผมนะโนรี feel แฟนลูกทุ่งเหรอ เดี๋ยวผมเช็คคอร์ดแป๊บนึง ตื้อตื้ออ๋อในหัวใจเธอคือที่รัก อยากจะบอกกับเธออย่างนั้น ทุกทุกครั้งที่อยู่ด้วยกัน มันก็เหมือนว่าเราไม่ใช่เพื่อนกันแค่มองตา feel มันมาว่าเป็นเจ้าของ และอย่าให้ใครได้มอง มันไม่พร้อมจะยอมให้เธอไปน่ารักหรือให้ใครเข้ามาควงแขนรู้สึกห่วงยังกับ feel แฟน ผมก็บ้าจี้ตามด้วยนะ เมื่อไหร่จะอ่านค่ะ เมื่อไหร่จะอ่านค่ะ เมื่อไหร่จะอ่านคะ นี่ คุณต้องเอาไม้เอกออกนะครับ <laughs> เอาร้องได้ตามขำขอเฉยเลย <laughs> คืออะไรอะขำขอเฉยเลย save live ด้วยนะ คือเอาตรงๆนะครับ ผม save ไม่เป็นครับ ต่อสามชาติต่ออะไรนะ นี่เก่งมากไอ้บูม โอ้โห แต่ก่อนนะ พี่บูม พี่บูม เดี๋ยวนี้ไอ้บูม <laughs> พิมพ์ดีๆไม่อ่านไง ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมร้องแบบปกติให้ฟังด้วยก็ได้ครับ เผื่อคนไม่เคยฟังครับ feel แฟนนะครับ ในหัวใจเธอคือที่รัก อยากจะบอกกับเธออย่างนั้น ทุกทุกครั้งที่อยู่ด้วยกัน มันก็เหมือนว่าเราไม่ใช่เพื่อนกันแค่มองตา feel มันมาว่าเป็นเจ้าของและอย่าให้ใครได้มอง มันไม่พร้อมจะยอมให้เธอ ผิดคอร์ดเธอไปน่ารักหรือให้ใครเข้ามาควงแขนรู้สึกห่วงยังกับ feel แฟน เสียงผมแหบอ่ะ ผมนอนไปสามชั่วโมงเองเมื่อคืนอ่ะ ผมต้องตื่นตีห้ามาเพื่อผมไปสอบใบขับขี่ วันนี้ผมไปสอบใบขับขี่มาด้วย ผมใกล้จะถึงความจริงละ ใกล้ถึงเวลาที่ผมจะได้เอารถออกไปโลดแล่นบนท้องถนนแล้วครับ วันนี้กะจะมาไลฟ์แกะของนะครับ แต่ว่าแกะหมดแล้ว <laughs> เลยไม่มีอะไรทำฮะ มีคนบอกว่าหล่อไม่พักผ่อน ผมใช้ฟิลเตอร์ครับ เอ่อ เพราะมาตกท่าในเป่า ผ่านไหม ผ่านไหม อ๋อ ผม ผมไม่ตกครับ ผมไม่ตก ผ่านนะผม เอ่อ ขอเพลงเลือดกรุ๊ปบีเหรอ เลือดกรุ๊ปบีร้องไงนะครับท่อนแรกต้องมี อ๋อ ต้องมีอะไรไปนึงนะ ในเดือนประจำคนโสดอยู่ใช่ไหม ต้องเปลี่ยนเบอร์ใช่ปะต้อง ต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่ ต้องเปลี่ยนเบอร์ตื้อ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 ต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า เอ้ย เออผมร้องผิดอ่ะ หรืออาจเป็นเพราะ เอ้ย หรือเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่า เอ้ย เลยทำเอ้ยขอแค่คนมีคนอะไรวะเนี่ย เฮ้ยคนมีคนมารักหน่อยได้ไหม ไม่โสดอีกแล้วได้ อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดี ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me เธอเข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy fire boy yeah yeah ส่งยัง bad sad ยังบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy พักครับไปพักไปพักครับ ไปพักครับ ผมว้ากไม่เป็นอ่ะ ผมอยากฝึกว้ากมาก แต่ผมกลัวฝึกว้ากไปแล้วมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ เออเดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย บูมอ่านไม่เตะก่อน มีเงินเติมเกมเพิ่ม วู้จริงเหรอครับณหน้าทองไม่เตะโอนหนึ่งพันวู้ เพื่อ item ฮะ อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เปิดคอร์ดแป๊บนึงครับ ผมร้องครึ่งเพลงได้ไหมครับ ครึ่งเพลง จริงๆ จริงๆผมร้องให้ฟรีๆก็ได้ครับ จริงๆไม่ต้องโอนก็ได้ เพื่อทุกคนนะครับ แต่คือผมหา iPad ไม่เจอ เดี๋ยวนะ รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะ เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไรเนาะฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมอ อยากบอกรักเธออย่างเป็นทางการแต่ไม่กล้าพอ สิบสิงหาเวลายังไม่แน่ใจแต่จะนัดมาบอกความจริง อะไรก็ตามที่อยู่ข้างในเพราะฉันมี something like everything อะไรบอกเธอไป โดยไม่ต้องเกรงใจกับใคร เอาล่ะ ก่อนอื่นไปดูที่ตัวน้ำหอมว่าเธอน่ะใช้ยี่ห้ออะไรทำไมมันช่างหอมละมุนเหลือเกิน แล้วเธอก็คงเขินและนั้นก็แปลว่า my turn ที่จะได้จับมือเธอเดิน alright มีเพลงก็เปิดให้บรรยากาศดีๆมันเกิด สติดีๆให้ตลอดก็ทำตามโพยที่จดเอาไว้ การดอกจันที่หน้ากระดาษแผ่นนั้นก็ความสำคัญไอ้คำว่าเป็นแฟนกันเธอพูดดีไหม หรือมันจะเร็วไปไหม หรือไงแต่สุดท้ายก็จบตรงที่เดิมอยู่ดี <coughs> โอเค ทุกคน สองทุ่มห้าสิบเอ็ดแล้ว ผมต้องการ ผมต้องการไปนั่งส้วมแล้วครับทุกคน <coughs> พูดตรงไปไหมอ่ะ <laughs> นั่นแหละครับ มันถึงเวลาที่ผมจะต้องชำระล้างร่างกายแล้วฮะ พรุ่งนี้ผมเหมือนจะมีเรียนครับ ถ้าจำไม่ผิด นี่ จำตารางเรียนตัวเองไม่ได้ด้วย เจริญครับ ขอบคุณที่เข้ามานะครับ ขอบคุณที่เข้ามานะครับ Love you ครับ Love you บ๊ายบายครับทุกคนนะฮะ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ มีพักผ่อนเยอะๆ เฮ้ย อะไรคุณกนกพิชยาภาคุณขำทำไม ผมแค่ เป็นตัวของตัวเอง คุณขำทำไม อืม แต่ผมก็แปลกดีเหมือนกันนะเนี่ย ขอบคุณนะครับ อันนี้ไปจริงๆนะครับหวัดดีรอบที่ร้าน ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ ไปนั่งส้วมนะฮะ